อันนี้คือนี่หมายถึงว่า เมื่อคืนนี่ยังบ่ฟัน แต่ก็พอฟันแล้วเด้
อืม
พอฟันมา90%แล้วเด้
อืม
วันที่10คืนวันที่15นี่มีแค่10%เอง
อืม
คือตอนนี้พอฟันมาแล้วมื้อเช้านี้ตื่นขึ้นมาส่งเลย
อืม
ส่งไปเลย
อืม
ส่งส่งส่งไปเลยไปยืนยันเลย คือรู้แล้วล่ะว่า แล้วบัดนี้ จะมาปล่อยคลิปจะมาให้ FC มันจะให้ได้อยู่บ่บัดนี้
ได้ได้
เขาก็จะด่าอีกตัว
เอาเราบ่ได้สนไผแหม
บัดนี้ เขาก็จะด่า
สำหรับ แต่
ขนาดเมื่อวานเนี่ยคลิปสั้นเราบอกว่า5มาแน่นอนใช่ปะที่เราคุยกันเนาะเราก็บอกว่า5มาแน่นอน
อืมอืม อืม
เขาก็บอกว่า5ของคนนู้นของคนนี้มาหมดเปลือกแล้วก็ว่าเฮานี่แปลของคนนั้นมา
อืม อืม
บัดนี้ก็ในเมื่อพอเฮาว่ามาเฮาก็ต้องว่ามาแม่นบ่
อืม อืมอืม
บัดนี้เมื่อคืนนี่พ่อก็บอกว่า โอ้ยส่งมาตอนใดนี่ดีจังเลย แสดงว่าผ่านแล้วตอนนี้เส้นแดง
อืม
เนี่ย เฮาไปฟันเลยมื้อเช้านี่ เฮาฟันเลยน่ะ
อืมอืมใช่ แต่ว่าเมื่อคืนหนูก็เห็นตัวนี้คือกัน เห็นตัวข้างบนเด้เห็นตัวบน
ที่
ตัวนี้
ใช่ที่เล่ากันไว้นี่คือหมายถึงพอกันให้พลิกซื่อๆกันพลิก
ใช่
ตัวใดมันดับแล้วนะจอดับแล้ว
ซื่อๆนะ
อืม
อยากรู้จัง
ตัวใด
มันถ่ายลงได้อยู่บ่
อย่าเอาไปลงเด้อ
โอ้เดมาลง
ฮะ
แมนเออ
ไม่
ลงได้นะ
สเลอสลาดีดีเด้
<laughs> ตัวใดอยู่
นอกรอบ
นอกรอบเนาะ
เออนอกรอบ
เนาะนอกรอบ
นั่นล่ะบาเนียนพ่อก็เลยบอกว่า
แต่
ถ้าดิ้นน่ะก็จะดิ้นที่เขากันอยู่ในนี่เท่านั้น
อ่าแต่
พอว่า
แต่ถ้าหนู เราเป็น ถือว่าพี่เป็นร่างเพิ่นซะเนาะเป็น
จ้ะ
แม่น
ร่างของปู่ลุบซะเนาะ
ปูรูป ก็แม่นแล้วเนาะ
จะเป็นคนอ่อนไหวนิดนึงสำหรับปู่ดำบอกจะเป็นคนอ่อนไหวนิดนึงให้
ใช่
อืม
ใจแข็งขึ้น เพราะว่าต่อไปยิ่งจะขึ้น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 ก็ของน่ะจะรับบ่ได้
อืม
คำว่ารับไม่ได้ไม่ใช่ไม่รับปู่ไม่ได้นะคือรับสายนอกมาที่จะประทบของหาเอาของน่ะ
อืม
อืมเพราะว่าใช่
จะบ่ได้เพราะอย่างนั้น ให้สนใจเพิ่นไม่ต้องสนใจผู้อื่น
อืม
อันนี้ที่เพิ่นบอกเนาะจ้า
อืม
ก็คือให้สนใจตัวเพิ่น บอกยังไงแค่เพิ่นผู้เดียว
ใช่
คนอื่นไม่ต้องคือเขาจะรับได้บ่ได้ก็สร้างเขาอย่างเสียนะ
แมน แมน
อืม
ให้สนใจตัวเพิ่นผู้เดียว
พ่อเขาเป็นคนอ่อนไง
จ้าเพราะว่าอ่อนหลายก็บ่ดีเพราะมันสิเฮ็ดให้จิตเฮา
อ่อน
แตกจังซี่นะ
อืม
คือหนูเนี่ยจะสบายสบายแบบ บอกมาหนูสามารถตอบได้ แล้วก็
อืม
ถามว่าอ่อนไหวไหมก็อ่อนไหวอยู่จะอ่อนไหวอยู่
แต่บ่อ่อนทอเขา
จะบ่อ่อน
เขาเนี่ยอ่อนมาก
จะคือมันต้องแบบว่า ถ้าเราทำแบบนี้เราต้องพยายามรับกับมันให้ได้
อืม
คือจังหนูมาปล่อยนี่แหละจริงๆแล้วหนูก็รับมาโดนหลายปีหนูทำงานหนูก็บ่เคยให้ไผ นอกจากจะสนิทกันหนูก็จะให้ พอเฮามาเฮ็ดตรงนี้ หนูจะคิดไว้สองด้านหนึ่งได้บุญ สอง จะมีการด่าด้วยบัดนี้จะมีด่าด้วย เดี๋ยวก็จะว่ามึงอุตริ
อืม
มึงว่ามึงเก่งอย่างง้นอย่างนี้มึงเอาของคนโน้นคนนี้มา แต่หนูโชคดีอย่างหนึ่ง คือ เลขออกปุ๊บปูจะให้เลยแล้วหนูก็จะปล่อยก่อนหมู่
แมน อืม
จ้ะ ซึ่งพ่อบุญผลานี่เพิ่นเพิ่งมาได้ตอนที่ หลายมือจักน้อยก่อนเลขออกหลายมือจักน้อยแต่ว่าหนูมีการันตีที่ว่าหนูบ่ได้เอาของไผมา
อืม อืม
คือหนูให้ไปกับฝันพารวยไก่พารวยไปตั้งแต่วันที่3แล้ววันที่3วันที่4แล้วซึ่งตอนนั้นยังไม่มี ค่ายไหนออกมา เหมือนกับ72เหมือนกัน72ออกปุ๊บกลางคืนหนูได้หนูปล่อยทันทีจ้ะหนูก็ส่งให้พี่ฝันทันที
เนี่ยไปฟัน
คือ
ไปฟันมาเราบ่ยังบ่กล้าบอกเลยเนี่ย
บ่ได้ไปเอาของผู้ใดมาก็คือส่งให้พี่ฝันก่อนเลยจังซี่นะจ้ะ
อืม อืม เมื่อคืนนี่พอฟันอย่างหนักเลย
คือเพิ่นก็บอกของปูเพิ่นก็บอกว่าตัวนี้น่ะมาแล้วมันสวย
อืม
มันสวยแต่ว่า02เอาไว้ก่อนเพราะว่าปู่ไม่แน่ใจว่าเลข0น่ะมันจะเป็นยังไง
อืม
ซึ่งวันพระมาบางหันมันก็บอกว่า เดี๋ยวเอาเด็กน้อยกินนมก่อน กินนมนี่คือนมจากเต้าที่มาบอกกันเนาะก็คือแบบว่า
อืม
ก็แสดงว่า1ก็มา0ก็ตามมาแต่ว่า0นี่ คือเด็กน้อยกินนมบ่อิ่ม เพิ่นเอาออกก่อน0นี่ก็เลยบ่แน่ใจว่าจะมา
จะหลุด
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 แต่วันหนึ่งอ่ะแน่นอนเพราะว่าเด็กน้อยมาแล้วนะ
อืม แต่บางครั้ง FC ต้องเข้าใจว่าบางครั้ง
ใช่
มีเซนส์กับไม่มีเซนส์มันไม่เหมือนกัน
จ้ะแต่
อืม
สำหรับตัวหนูเองเนาะอย่าไปซีเรียสมาก
อืม
ให้เอาจิตเฮานะไว้กับปู่เฮา
อืม
คือบ่มีไผ ฮู้นำเฮาดอกว่าเฮารู้ได้จังใดเฮาเห็นจังใดจังซี่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเฮาต้องตั้งจิตให้แน่นๆ
มื้อเช้านี่ไปปลุกเด้ปลุกให้ตื่นปกติจะเป็นคนตื่นสายมาก
ตื่นมารู้ไหมว่าให้ใคร พ่อใหญ่บุญผลาเจ้าเอาอีหยังไม่ให้ข่อยมีแต่เหอะตื่นมาเล่าให้แฟนฟังเลย เฮ้ยอุตส่าห์ไปแตะมือนึกว่าสิได้เงินได้ทองว่าแม่นตอนนี้เฮ้อ
พายอันพายกระเป๋าสองใบใบนี้แล้วก็จะอีกใบหนึ่งใบใหญ่คือกัน
เฮ้อก็บ่แม่นเฮือ
จ้า
หนักทั้งสอง
ทองคำบ่น้อ
บ่เหอะไม่ไป
หนักหนักทั้งสองกระเป๋า
จ้า
โอ้ยก็คือรู้แล้วล่ะว่าเขาแล้วพ่อก็มาฟันให้เห็นอีกชัดเลย
จ้า
พ่อบอกว่าถ้าดิ้นน่ะถ้าดิ้นเอาบ่อยู่ก็คืออยู่แค่นี้
จ้าจ้า
อยู่แค่ที่เขาไปฟันมาเนี่ย
ใช่เพราะว่าตอนที่หนูฝันว่าตำรวจจับเนี่ย
อืม อืม
เขาก็บอกเอาค่ารถมา1,600เขาว่าอย่างสี่ซึ่งได้หาหนึ่งมา เอาค่ารถมา1,600เขาว่า
อืม
แสดงว่าเลขถ้าบ่ลดก็เพิ่ม
ใช่ถูกแล้ว
จ้า ถ้าเลขนี่ถ้าบ่ลดก็เพิ่ม
พอมาอันบ่
ก็คือการันตีนี่หา
อืม อ่า
พอเฮามา
หนึ่งไว้ก่อน
เออจ้ะแม่น
เลขนี่ถ้าฝันแบบนี้มันจะเป็นแบบว่า
พอเฮามาการันตีเลยนี่เห็นบ่ว่า
อืมจ้ะ
ก็จะเป็น
อืม
ฮะจะเป็นขึ้นหรือลง
อ่า
อาจจะเป็น25หรือ16ก็ได้
อ่า
อืมเอาว่าโลด
จ้ะ เลขจะมีแค่นี้
เวลาพอเฮามานี่พอเฮารับทราบอยู่แล้วล่ะ
จ้ะ แค่นี้มันจะมีแค่นี้ เนาะ จะบ่มีตู้อื่นค่ะมันเนี่ย
อืม
แม่น
อืม
ให้ FC น่ะฟันเลย
เพราะว่าก็คิดว่าก็ของนี่ คิดว่าก็ของนี่ ก็บ่ได้ว่าเก่งเนาะก็
แม่น
อืมครับ
มึงตามที่ภูมิเพิ่นพามึงก็เห็นแค่นี้จังซี่นะ
แม่น
อ่า
แม่น
ถ้าผิดพลาดก็มีแค่อย่างเดียวที่ ยังบ่ทันได้เอาขันห้า มาขอเปิดทางกับพระอาจารย์
ครับ
แต่เอามาแต่มาขอกับองค์พ่อปู่แม่ย่าแล้วจังซี่นะ
ครับ
แต่อยู่กับเฮาน่ะมันเป็นเงินแล้วน่ะ มั่นใจมา100%ว่าเป็นเงินแล้ว
ครับ ครับ
นะ
ตัวของก็ จัดไว้แล้วคือกัน
คือจัดหนักเลยเด้
จ้า
จัดหนัก
เพราะว่าจัดแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าในบางครั้งนี่
ซึ่
เฮาจะให้รายละเอียด
ง
FC มากเกินไป FC ก็บ่เข้าใจแม่นบ่
จ้า
แต่ว่าเฮานี่
ซึ่งบ่ได้จัดว่ามึงขายแล้วมึงขายอื่นแล้วมันจัดไม่ใช่เลย
บ่
เลขออกซื้อเลย
อืม
อยากให้เห็นวันที่ซื้อด้วยซ้ำ
ซื้อไป จ้า เพราะว่าเลขออกจะซื้อเลย
อืมจ้ะ
บ่สน
ครับ
นี่
คือค่ายอื่นน่ะ
มีแต่เว้นมีแต่วนฟันได้นี่
บ่รู้พร้อม
เอาจังซี่ผมเว้าผิดหรือเว้าถูกเนาะคันเสื้อค่ายอื่นก็ไปเอาค่ายอื่นซะ เออ
แมน
แม่น
อย่ามาซื้อน้ำค่ายเฮาจังซี่นะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อ่า
ถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
อ่าอ่า อ่า
อย่าเข้ามาด่า
แต่อย่ามาด่าเลยเพราะว่า
อืมแม่นอย่าธรรมดาอ่า อ่า
ที่เราเอาแนวทางมาให้นี่
อ่า
เพราะเราอยาก
นี่มี
มาบูรณะ
อืม
วัดคำชน
ใช่
อืม
ที่เฮาอันนี้ก็อยากสร้าง
ใช่ อืม
พระธรรมของพระพุทธศาสนาของเฮาเนาะ
อืม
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 ให้มันฮุงให้มันสวยงามจังเสียนะ
เขา
ซึ่งที่เฮาปล่อยนี่เฮาบ่ได้หยัง
อืม
ไม่ได้อะไรเลย
อืม
ถึง FC จะให้มากก็คือจังเห็นนั่นล่ะให้ปุ๊บ ก็ถวายต่อเลย
อืม
จ้ะเพราะว่าเขาต้องการสร้าง
อืม
ถ้าจะได้จริงๆก็สิเอากับปูดอกเดี๋ยวปูให้ดอก
ใช่
จ้ะ
ใช่
แม่นบ่ยายกินได้
อืม
อืม
บัดนี้ FC ก็มี FC เมนเข้ามาเนาะว่า
จ้ะ
เลขตัวเดียวกันกับองค์ปู่
จ้ะ
อ่า
ใช่คนเดียวกันไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่เข้ากัน
จ้ะ
อืมจ้ะ
อืม
มันตรงกันจ้ะ
อ่า
อืม
มันตรงกันซึ่งไม่ใช่
จ้ะ อืม
อืม
ซึ่งไม่ใช่ละส่วนตัวก็เพิ่งมาเจอกันเมื่อวานตอนเย็นกับวันนี้เนาะ
อืมครับ
อืม
ซึ่งไม่เคยหูจักกันมาก่อน
อืม
อืมครับ
บังเอิญ ร่างปูหลูเพิ่น มาทำบุญอยู่วัดคำชนก็เลยได้พอได้เจอกัน ก็เลยทักทายกันก็เลยอ้าวเลขกระตรงกัน
ครับ
ซึ่งบ่ได้หูจักกันมาก่อนจังซี่หั้นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ FC ผู้ใดที่ว่า บ่สบายใจหรือจังใดมันเลขมันตรงกันเด้อค่ะบ่ได้ว่า มานำกันจ้ะบ่ได้ว่าเอาของกันมาลงหรือจังใด
อ่า
ถ้า FC ผู้ใดมัก กระจัดเลยค่ะถ้าบ่มักกะผ่าน
อืม
ค่ะ
อืมครับ
เนาะ
ครับแม่น
ถ้ามีบุญวาสนาได้นำกันกะ มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อค่ะ
อ่า
ค่ะจ้ะ
ก็คือนี่ก็คือบ่จะให้เกิดข้อขัดแย้งเนาะจาก
ใช่
จ้ะ
ที่บุญผลาฟังก็คือเฮาเฮ็ดบุญแบบใสๆแบบสบายใจมักก็ซื้อถูกแบบรวยแบบสบายใจนะครับ
จ้า จ้าจ้า
ครับ ซื้อก็ซื้อแบบสบายใจเอาตามสภาพ
แต่ส่วนตัวเราจัดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับเพราะว่าตามส่วนตัวนี่ก็จัดซื้ออยู่แล้วประมาณนี้ก็คือบ่ให้เดือดร้อน
ทำบุญก็ทำบุญไม่ให้เดือดร้อน FC อยู่แล้ว
แม่น แล้วก็ขอเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือซื้ออย่าให้เกินกำลังเจ้าของ
ใช่ จ้า
ครับก็เอาพอประมาณครับผม
ให้มีสติล่ะค่ะ
ให้มีสติ
อืม
ก็ห้อยเฮาคอยรวยไปนำกันจังซี่นะ
เพราะว่า กะบ่มีผู้ใด
อืม
ครับ
ฮู้ดอกว่า
ใช่
ครับแม่น
เลขมันจะออกหยัง
แต่บังเอิญมันมาตรงกันกับ
อืม
มันตรงกัน
แม่น
มักกับชอบ
ล่ะกะ
แม่น
ชอบกับจัด
เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด
ประมาณนี้
ใช
คัน่ แม่นเพราะว่า
ผู้บอกอยู่วัดคำชน
ครับ แม่น
อืมผู้หมุนอยู่กรุงเทพ
กองฉลากอยู่กรุงเทพ
<laughs> แม่นครับผม
อืม
จ้ามึงเอา
คันมักก็ค่อยซื้อแล้ว
จ้า
คันบ่มักก็อย่ามาคอมเมนต์ว่ากันอย่ามาว่ากันแล้วก็
จ้า จ้า
บ่ให้เอาปู่มาผสมกันคือว่า
จ้า
ปู่ขุนหารอยู่ทางละเอียดพุ่นก็คือปู่ขุนหารครับผมอันนี้
ค่ะ
ปู่องค์ดำ
ซึ่ง
แสนสิริจันทรานาคราชอันนี้
ปู ปูขุนหารเนี่ยเพิ่นเป็นพระเพิ่นบ่ได้เป็นนะจ้าคนละพระคนละอย่างมันคนละอย่างจ้าอย่า
ลูกสาว ปู่ ปู่หลูบครับผม นี่แหละ ครับ อ่า
ซึ่ง ปู่ดำนี่เพิ่นเป็นนาคเด้อค่ะเป็นนาคราชไม่ใช่พระนะคะ
อืม อืมอืมครับ
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ประวัติเข้าไปดู Google ได้เลยค่ะ
อืมครับ
เพราะว่ามันก็จะมีประวัติอีหยังให้เฮา
ใช่
รู้ให้เฮาเห็นก่อนที่ จะลงมาคอมเมนต์ว่าเนาะค่ะเนาะ
อืม
ปู่ที่อยู่ เขาเป็นพระ
อืม
ที่บอกอยู่อะไรล่ะ แต่ก็ทราบเหมือนกันว่าปู่องค์ดำน่ะ แต่มันคนละองค์ดำนะคะ
องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชครับผมนี่
ใช่ ค่ะอันนี้เป็นนาคนะคะ
อ่า
ไม่ใช่เป็นพระนะคะอืม
อันนี้พ่อเรา ก็ไม่ธรรมดานะ
อืม
เออเออครับให้คอมเมนต์ดีๆให้ว่าดีๆเด้อเพราะว่ามันน่าสิไปฮอดเจ้าของ
<laughs> คนละ จ้า
แต่ละเทพไม่มีเทพเล็กนะมีแต่เทพใหญ่
จ้า ถ้ามากกับเขามาเมืองถ้าบ่มากกะบ่เมืองก็ได้ดอกค่ะแล้วก็ผ่านไปแล้วก็แล้วแล้วค่ะบ่ต้อง
ครับ แม่น แม่น
มาว่ากันดอกเพราะว่ามันอยู่คนละหม่องคนละบอนเนาะค่ะเนาะก็เข้าใจอยู่ว่า
อืมจ้ะ
เดี๋ยวนี้มันยุคใหม่ยุคไฮเทคแล้วก็ คืออยู่ไสก็สามารถว่ากันได้
อืม
ๆเราก็
ตักเตือนกันได้ก็เข้าใจอยู่ค่ะแต่ว่าเขาบ่มากก็ อยู่ไผอยู่มันล่ะดีที่สุดละค่ะ
อืมแม่นครับ
จ้า
คืนนี้ก็ว่าจะลงให้
อืม จ้า
ครับ
FC ในแชทได้ให้ไปฟัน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 
อืมใช่
อ่า
แต่ถ้า
อืม
YouTube ลงแล้วยังมาเม้นไม่ดีเราก็จัดแค่ในกลุ่ม
เออจ้ะ
อืมอืม
ไม่ชอบก็ผ่าน
อ่าครับ
อืม
ชอบก็ค่อยจัด
ใช
อ่าครั่บ
เออ
เพราะว่าเราทำบุญกันเนาะ
ใช่ก็เหมือนแม่น้ำหนึ่งอ่ะถ้าเกิดอย่าเยอะ
อ่าครับ
อืม
อ่าครับ
ถ้าเยอะเขาก็ไม่ให้อย่างเงี้ย
อืม
อ่าครับ
ก็อย่าเยอะถ้าเรา
เขาก็
ที่ออกมานี่ก็คิดว่าแนวทางตัวเองมาตรงแล้วมาถูกทางแล้วก็
ครับ
อยากมาแบ่งปันนะคะแต่ถ้าเกิด
อืม
แบ่งปันแล้วถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ให้ใครมาสนใจหรือว่า
อืม
ที่ปล่อยเนี่ยก็คือเรามี
ช่วยอืม
FC อยู่แล้ว
อืม
ค่ะมี FC ที่ตามอยู่แล้ว
ครับ
ก็ที่มาออกนี่ก็คืออยากให้ FC ที่ตามเราน่ะ
อืม
ได้
ใช่
ได้เงินมา
นะคะ
สายบุญ
สร้าง
สายบุญเราแล้วก็สายพญานาคของเราอย่างเงี้ย
สายบุญของเรา
อืม
แต่ถ้า
จะได้ด้วย จะได้ด้วยกันอย่างเงี้ย
แต่ถ้าไม่ใช่สายเราก็ผ่านไป
แต่ถ้าชอบก็จัดแบบ
อืม
กำลังตัวเองอย่าฝืน
อืมครับ
จ้ะ พอ ถ้าเป็นภาคอีสานเราก็แบบพ่อได้ค่าปลาทูจ้ะ
แมน
คันไปซื้อค่ายอื่นแล้วบ่ถูกอย่ามาว่าค่ายนี้เด้อค่ายนี้แม่นแท้แม่นว่า
จ้ะ
แม่นบ่แม่นก็เก็บกินมา7-8 ปีนะคะ
แม่นค่ะจ้ะก็พ่อได้อยู่ได้กินนี่
อืมครับ อ่า
เออ
แล้วกัน
ล่ะ
เก็บกินนะ
ถูกมากก็มาเฮ็ดบุญนำกันเด้ออยู่วัดป่าคำชนเนาะใครก็คือแนะนำแหน่สถานที่ครับผม
จ้า จ้า
อืม
สถานที่อยู่ที่วัดป่าคำชนนะคะค่ะผู้ใดอยากเจอร่างปูดำหรือว่าร่างปูรูปก็เชิญนะคะอยู่วัดคำชนค่ะ
อืม
ถ้ามีวันหยุดแล้วก็เชิญด้วยค่ะส่วนมากจะมาวันหยุดนะคะเชิญได้ค่ะ
ครับ คุณนาย
คุณนาย
คุณนายลูกสาวปู่หลุบ แม่นแหละเด้แม่นแล้วจัดฟันได้เลยแม่นบ่
ค่ะ
อันเข่งๆเลยหา
แม่น
หามาแล้วแม่น
นี่คือบ่แม่นว่าของผู้ใดนะคือถ้าพ่อให้นี่ก็คือฟันเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ปกติแล้วจะบ่ยึดกับตรงไหนอยู่แล้วคือจะเอาของพ่อคนเดียว
ครับ ครับ
จ้า
ถูกแล้วก็บ่ต้องเอาเงินมาให้คุณนายให้เฮ็ดบุญ
ทำ เฮ็ดบุญ
ให้บุญทำทานซะ
แม่น
คัน
คุณนายหลายแล้วคุณนายบ่เอา
คุณนายสิเอาน้ำปูดอก
คุณนายเอาน้ำพอ
เอา
ให้มาเอง
แม่นเอาน้ำพ่อปู่หลุบดอก
พ่อให้มาแล้ว
จ้าจ้า
อืมจ้า
การทำบุญคุณนายก็ควักทำอยู่แล้ว
จ้าอนุโมทนาสาธุจ้า
บ่ให้ FC เดือดร้อน
ค่ะ
FC ก็จัดได้เลยฟันได้เลย
ค่ะ
ครับผมครับ
แต่ถ้าคนที่จิตไม่ทางบ้านไม่ค่อยรักเท่าไหร่ก็ไม่ต้องมาลงที่คุณนาย
ครับ
อืม
ครับ ครับ ก็คือกะยามากอันนี้ขอผ่านซะเนาะ
ค่ะผ่าน
ก็คือเฮาหลีกเว้นซะ
ใช่
เฮาหลีกเว้น
ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
ครับผม
ชอบก็จัด
ครับ
แต่ถ้าไปตรงกันก็โอเคจัดหนักไปเลยเนาะ
ครับแมน
เออ ถ้าตรง
แมนครับผม
ถ้าตรงกันก็จัดหนักเลยค่ะแต่ไม่มีใครเอาของใครไปลงหรอกนะคะ
แมน อ่าอ่า
ค่ะ อืม
<coughs> ครับ สาระเนาะพี่น้องเนาะ
ต่างก็อยากให้ FC รวยกันเนาะได้ทำบุญ
อืม ค่ะ
ครับผม
เนาะ
ค่ะ
ครับสาระขอบคุณหลายๆปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชครับผมสวัสดีครับ
จ้า ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณลูกสาวปู่หลุบครับ
ค่ะ
ค่
ค่ะ
ที่ได้เสียเวลาเสีย
ะ
ค่ะ
ค่าน้ำมันน้ำมูกมาตั้งแต่พูนครับหนองบัวลำพูผมขอบคุณหลายๆครับครับครับ
ค่ะ
<laughs>